สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายจากร้าน Smile IT Service นะครับ ก็วันนี้มีเครื่องนี้ครับเป็น 1706 ครับ กล้องซูมตัวนี้ ก็ลูกค้ามาซ่อมในอาการจอสั่นนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย service นะครับผมก็คือให้เปลี่ยนแบต เครื่องนี้ทำไป 2 อย่างนะครับ ก็คือมีเปลี่ยนจอใน แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนจอในเสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นวอย ก็เดี๋ยวจะมาทำการ เปิดเช็คเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวผมปิดฝาก่อน เรียบร้อย ใส่ password แป๊บนึง โอเคก็มาแล้วครับ 1706 ครับ เปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแบบจอด้านในนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ ปรับแสงลดแสง ปรับแสงลดแสงใช้งานได้ กล้องนะครับ กล้องติดใช้งานได้ ก็เรียบร้อยครับ น่าจะจบงานแล้วก็ส่งงานได้ ก็วันนี้ผมมาสรุปงาน 1706 ตัวนี้แบบสั้นๆนะครับผม แล้วก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ